には
โอเคฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมอยู่กับผมอาร์มจูเท้าซาวากดีอีกแล้วเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าพุซซี่นะฮะโอเค
なすべき目的がある。
เดี๋ยว ก็ skill ก็อันนี้มันยังเป็นร่างของ
いい。
White Snake อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นร่างของ Made in Heaven ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีแน่นอนร่างของ Made in Heaven นะเท่าที่ผมคาดเดาไว้นะ
この程度。
อย่าให้โจโซโร่มันเอ้ยริสโต เอาถ้าไอ้นี่ชื่อริสโตแล้วไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะ ที่ผ่านฮะ แผ่น disc เราสามารถเก็บแผ่น disc ของฝั่งตรงข้ามได้นะครับแต่ผมไม่เก็บฮะเพราะว่า ผมรอไปเก็บตัวอื่นดีกว่าฮะแต่แล้วก็แผ่นที่เราเก็บมาเราแค่ได้ buff นะฮะไม่ได้ความสามารถของคนที่ใช้ Stand มานะครับ
お恵みに感謝します。
มันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับสำหรับ พุชชี่นะฮะ stone ฟรีฮะเรียบร้อยฮะเสร็จแล้วฮะ
逃がしはしない。
โอ้ยังหาตัวที่จะเก็บไม่ได้แล้ววะ โอเคมาสนิท skill คร่าวๆครับ skill R2 ครับต่อยธรรมดาครับโอเคไม่มีอะไรมากฮะ แล้วก็
いい。
skill R1 ครับเป็น
間抜けが
การดึงแผ่น disc ฝ่ายตรงข้ามครับ
気を見せたな。
ประมาณนี้นะเป็นการดึงเป็นการเข้าไปกระชากแผ่น disc ออกมานะครับ เฮ้ยผมเจอใครวะ เดี๋ยวผมดึงแผ่น disc ออกมาให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ
間抜け
เรียบร้อยฮะ
も
ก็คร่าวๆโดยประมาณนี้นะครับในการดึงแผ่น disc ออกมานะครับ
させてもらう。犠牲は必要だ。大いなる目的のために。
โอเค ผมจะดึงดิสใครผมจะใช้ดิสใครดีวะ ผมหาก่อนนะผมขออนุญาตหาตัวเลือกก่อน โอ้ย L2 มันเป็นการนี้นี่หว่าดึงระยะ Stand ได้เฮ้ย The World เดี๋ยวเจ๋งเจ๋งเจ๋งมันเป็นการ
ホワイトスネーク。
อันนี้นี่หว่าเย้เจ๋งดีวะ เออมันต้องแบบนี้ดิฟ้าเฮ้ยเอ้ยพวก Stand ระยะไกลนะ White Snake มันเป็นระยะไกลระยะกลางนี่แหละ สามารถ อันนี้ฮะ ย่นระยะของตัวเองได้นะ เอ้ยไม่ใช่ย่นระยะแต่เขาเรียกว่าเป็นการเรียก Stand ออกไปในระยะไกลแล้วก็โจมตีได้เนาะ ถือว่าใช้ได้ฮะแต่ผมรอคอยร่าง Made in Heaven อะไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามีความเป็นไปได้สูงไหมเจอดีโอวะดีโอร่างเกย์ซะด้วยนะ
始末する。
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นวะ ต่อยสูงมั่วมากครับเมื่อกี้ผมโอเคฮะเลือดเต็มแล้ว ตั้งแต่ play safe เล่นนี่ค่อนข้างจริงจังเหมือนกันนะฮะผม เพราะมัน
行け、やれ、やれ。
โอเคฮะเอาจริงเดินเข้าไปต่อยก็ได้ฮะแต่ผมอยากแอคแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวผมเก็บ Stand ของไอ้นี่ก่อนเก็บแผ่น disc ของเดอะเวิร์มาก่อนนะ
見せてもらおう。
โอเคฮะไม่รู้ว่าได้ buff อะไรเหมือนกันนะฮะก็เก็บมาไว้ก่อนเหมือนกันฮะ
活用させてもらう。
แต่น่าจะเป็นผลดีกับเรานะฮะเพราะว่าเขาเป็นคู่เกมมหาตำนานกันนะครับ
いただこう。
ชายอะไรนะเขาเรียกว่าชายแท้ถอดเสื้อคุยกันนะเฮียโคตรเจ๋งอะ
来るべき時に向けてな。
เอาเรื่องจัดอะ แมนแมนถอดเสื้อคุยกันนะเออโคตรสุดอะ มาดิวะ แล้ว8คนสุดท้ายฮะ
もらうぞ。
ถ้าหากบอกว่า ulti คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
祈っておこう。
ไม่มั่นใจนะฮะมันเป็นการดึงแผ่นดิสฝ่ายตรงข้ามออกมาใช้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมยังงงๆอยู่เลยตอนที่เล่นไปนะ ผมเล่นไปแค่ครั้งเดียวนะ อันนี้เป็นรอบที่2ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ไอ้ skill 2นี่ยังพอเข้าใจนะเป็นการดึงดิสออกมาแล้วก็ใบ้พวก skill ของ Stand นะแต่เขายังใช้ Stand ได้ปกติ เพราะว่าถ้าใช้ Stand ไม่ได้ก็โกงไปอันนั้น แต่จริง Heaven Door มันก็ทำได้นะ <laughs> อันนั้นต่อยไม่ได้เลย เออวะทำไมไม่ทำพุชชี่ออกมาโกงๆบ้างวะ ไม่เข้าใจ หรือว่ามันทำ Made in Heaven มันจะทำร่าง Made in Heaven ออกมาโกงๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเท่าที่ผมสันนิษฐานถ้ามันทำ Made in Heaven ออกมาจริง อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับ ulti ของเดียโวโลนะ ก็คือการ
来るべき時に向けて。
เปิดมิติที่ทุกคนเคลื่อนที่ช้าลงแต่มีตัวเองที่เคลื่อนที่ได้ไวขึ้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงๆนั้นนะเออแต่ของเดียโวโลมันเป็นการตัดเวลาไง ทุกคนที่อยู่ในมิติมันจะเคลื่อนที่ช้าลงและมีตัวเองที่เคลื่อนที่ได้แต่โจมตีไม่ได้ไง แต่ของ Made in Heaven น่าจะโจมตีได้นะที่ผมสันนิษฐานไว้นะ
残り時間はあとわずか。
เออ โอ้ Silver Chariot ฮะ
時は近い。
มาฮะ
犠牲は必要だ。
เก่งมาจากไหนก็ตายได้เหมือนกันหมดนะเออใครมาวะ
大いなる目的のためにな。
ผมรู้เลยฮะไอเสียงฟองสบู่เนี่ยไอเพื่อนของไอปู่โจทาโร่ฮะ
神よ、
ผมขออนุญาตก่อน
お恵みに感謝します。逃がさん。
โอ้เฮียแม่งแรงวะ ไอฟองสบู่มหาปลัย
始末する。
ไม่ได้แดกผมหรอก
ホワイトスネーク。始末する。
เรียบร้อยฮะ
次から次へ。
เราไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะผมปล่อยบริจาคเลือดให้คนอื่น
キリがない。
ตัวเฮียอะไรวะเฮียเพื่อนโจทาโร่วะ
ここにいては危険だな。移動しよう。逃がさん。
ผมลอง ulti ก่อนเนี่ย เฮ้ยออกมาดิเฮ้ย ulti คืออะไรฟะ ulti คืออะไรฟะ
貴様の記憶は
คืออะไรอะ ulti อะเฮ้ย ulti ดึงแผ่นดิสออกมาเลยเฮีย เฮียเอาเรื่องจัด ulti ดึงแผ่นดิสฮะ
始末する。
โอเคฮะประมาณนี้เลยฮะผม เฮ้ยแต่ยังไม่ว้าวมากนะสำหรับ ulti ของพุชชี่นะ เออ ผมนึกว่าแบบมันจะแบบ เอออะไรแต่
新しい世界の幕開けだ。
ulti ใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะ แล้วคือแบบดึงดิสออกมา คือแบบ แค่เนี้ยมัน
私が負けるなんて。
แบบส่วนตัวผมมันไม่ค่อยว้าวอ่ะแค่ดึงดิสฝ่ายของข้ามออกมาเนี่ยนะ
誰も待たせないでくれ。
แล้วก็ไม่เป็นใบด้วยนะเมื่อกี้
そろそろ礼拝の時間だ。
แล้วคือแบบมันต่างอะไรกับ skill ที่มันไปเก็บแผ่นดิสเข้ามาเองฟะ เอออันนี้แปลกใจเหมือนกันเนาะ โอเคครับสำหรับบาทหลวงพุชชี่ก็คงต้อง
ホワイトスネーク。
ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye นี่ไงแอคอาร์สมาร์ทด็อกหล่อจัดอะเออ เฮ้ยภาพนี้สวยสวยดูดิไอ้เหี้ยด้านหลังเป็นไวท์สแน็คฮะอีกด้านหน้าเป็นนี่เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เท่เท่เท่เอาประมาณมุมนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye
これは悪くない。